โอเคนะ โย่ผม Gin นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ Bleach Heat The Soul นะครับผม มา นี่ก็เป็นเรื่องเสริมนะครับผมมา โอเค เกมสตาร์ทครับผม อ่า ก็จะมีเอ่อรุ่นหนึ่งนะครับผม แบบหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะฮะ มาแบบมาพูดนิดหน่อยนะครับผม อ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเรื่องของของไอเซิร์ฟไอไอในเรื่องเสริมนี่มันคือเป็นในเรื่องใหม่นะ เป็นในเรื่องที่พิเศษนะครับผมทำขึ้นเฉพาะ แบบทำขึ้นเฉพาะเกม Bleach Heat The Soul ภาคสามนะครับผม เป็นในเรื่องพิเศษนะ เป็นแบบ Exclusive นะครับผม นี่แหละในเรื่องของเกมมันดีกว่าตรงอนิเมะตรงที่ว่ามันแบบมันมีในเรื่องเสริมที่อนิเมะมันไม่มีนะฮะ อ่า ก็มีฮิซึกายะกับเบียคุยะนะครับผมมาโลกมนุษย์นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามาทำไมนะครับผม
さて、どうするかな。
อืม นะ ก็มานี่ครับผม
本来副隊長以上の者は
อ่า ก็มาเจอกับ
現世に出るとき、その霊力を極端に制限される。
อ่า นี่เป็นฉากเงียบนะ ฉากแบบรูปเงียบๆนะฮะ
だが今回我らはその制限をせずに現世に出る。
ก็ทั้งคู่คุยกันนะฮะว่าทำไมกูต้องมาที่นี่ไว้สัส
つまり我らの行動が現世にどういう影響を与えるか、
รู้สึกเหมือนมาที่นี่เพื่อจุดประสงค์บางอย่างนะฮะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาทำไมนะ
我ら自身にもわからないのだ。
อ่า ก็มาเจอเรนจิครับผม เรนจิกำลังนั่งเฝ้า
足りない。
เอ่อ นั่งเฝ้า ไอ้เรนจินี่ได้รับหน้าที่ผมให้มาดูแลเมืองคาราคุระนะฮะ ก็มาเจอไอ้ เอ่อ ใครวะ อ๋อ ไอ้นี่ที่มันเป็นหมอผีนะ เป็นแบบหมอผีที่ดังมาก อันนี้เห็น ไอ้นี่เห็นวิญญาณนะ มีพลังเห็นวิญญาณเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็คิดที่จะสร้าง Power Ranger หรือเปล่านะ ไว้นะฮะ
おい。
บูนะครับผม ไอ้นี่คิดจะสร้าง Power Ranger นะ เอา เอาแล้วทำไมกูต้องมาสู้กับไอ้นี่วะ อิคุโซ ฮะ เฮ้ย ทำไมกูต้องมาทำตามไอ้หมอผีด้วยวะ โอเคฮะ เริ่มเล่นที่เล่นฮิซุกยะก่อนเลยนะ โอเคมา ก็เป็นในเรื่องของไอ้หมอผีนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นหมอผีหรือมิสเตอร์ซาตานนะ ผมจะเรียกว่ามิสเตอร์ซาตานแห่งโลกบลีชได้นะฮะ
Can you survive?
ต้องมาสู้กับเรนจิครับผมเพื่อให้เรนจิมาอยู่เป็นพวกนะ ไอสัตว์ตบกูเป็นขี้หมาละ โดนนะผม เซียวอิมารุ โดนทวบเดี๋ยวมึงอะ มา เฮ้ย โอ้ย ใช้พลังเสริมได้นะผม ปล่อยแบบโชว์ซีแบบย่อมนะฮะ เป็นแบบปล่อยแบบแรงนำยาขนาดย่อมนะฮะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่โดนครับผม เซ็งเป็ด โอเค มา โอ้ย ดาบมึงยืดได้สัตว์ คิดว่าดาบมึงยืดได้คนเดียวเหรอ โอ้ย เจ็บว่ะ ไม่โดนนะผม เคียวอิมารุ กวย มา ไม่ยอมแพ้หรอก อะไรเป็นแค่รองหัวหน้า เป็นแค่รอง ไม่ใช่รองหัวหน้าด้วยซ้ำนะ เป็นแค่แบบตุกจัวนะครับผม โอ้ย เฮ้ย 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 จะตายเอา เฮ้ย ไม่หาเว้ย ไม่หา เฮ้ย จะตาย เฮ้ย จะตาย เฮ้ย ไม่ฮา ไม่ฮา บอกเลยไม่ฮา โอเค ชนะครับผม ถือว่าเก่งนะ เรนจิก็เก่ง ไอสัตว์ เฮ้ย โดนท่าไม่ตายแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ โอเค ชนะครับผม โอ้ ปางตาย อ่า วินครับผม ชนะเหมือนภาคแรกเลย
まあ
อ่า ต้องมาร่วมแก๊งครับผม
サボってたのがバレたわけだし、
ทำไมกูต้องมาวะไอ้สัส
戦いに負けちまったから俺は変な親父についていくことになっちまった。
อ่า เรนจิก็บ่นนะทำไมกูต้องมาด้วยวะไอ้สัส
ただ頼むから俺のことをカナクラクリムゾンレッドとかわけわかんねえ名前で呼ぶのはやめろって。
อ่า อ่า ก็มาเจอกับ เอ่อ งินนะครับผม อิชิดะงินนะ เอ้ย ไม่ใช่ อิชิดะ เอ้ย ไม่ใช่งินเนี่ย อิงิมีอีกคนนึง อิชิดะนะ เป็นควินซี่นะครับผม อ่า ก็มาเจอนะ กำลังฝึกพลังควินซี่อยู่นะฮะ
彼はバッドスピリッツに侵されている。
Battle Speed
だってほら。
อะไรวะ
メガネクイッとかするし。
何ですか、いきなりやってきて失礼な。
เออ
まさか。
มาสกะ
あいつと戦えってのか。
ต้องมารวมแก๊งนะ <laughs> ต้องสู้กับมันเพื่อเอามันมารวมแก๊งนะครับผม นะ มา
さあ、やっておしまい。グッドスピリッツの皆さん。
Battle Speed ปรับปรับปรับนะฮะ ก็จะมีเรนจิมาร่วมแก๊งคนหนึ่งนะฮะ มา
カラクラクリムゾンレッド、ゴー！
Battle Red นะครับผม เป็นสีแดงนะ แม่งจะรวม Power Ranger นะฮะ ไอสัตว์ นะ ต้องมาสู้กับ เอ่อ งินนะ เอ้ย ไม่ใช่อิชิดะ
この僕と戦おうっていうのかい。
นะ อิชิดะนะเป็นควินซี่ครับผม เป็นชุดภาคแรกเลยนะเนี่ย
Ready, fight!
ไอสัตว์ธนูแม่งโกง โอ้ย แม่ง โอ้ย โอ้โกงอ่ะ เฮ้ย โกงไป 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 สัตว์ โกงไป
Down, give.
ดาบมันโกงไป ไอ้ธนูมันโกงไป มันจะแพ้นะผมระยะใกล้ เฮ้ย เฮ้ย จะตาย เฮ้ย ไม่หาเว้ย ไม่หา
Breakout. Winner!
悪いけど僕の勝ちだ。さあ逃げるといい。
ไอสัตว์ไม่หา คือแบบมันโกงอะฮะ มัน มัน มันยิงอะ
Ready, fight!
คือแบบ เดี๋ยวนะ เออ โดนดิครับผม เอ้ยอะ โอเค ถ้าไม่ตายแม่งรัวๆเลย มึงยิงมาใช้ไม่ตายกลับไม่โกงนะ โกงมาโกงกลับไม่โกงนะครับ สัตว์ดาบมึงยืดได้คนเดียวเหรอ ดาบกูยืดได้ ฮะ
もうやめた方が身のためだよ。
มาเหอะอิชิดะ เอ้ย งินนะ เอ้ย อิชิดะงินเปล่าวะ มันอิชิดะเฉยไม่ใช่เหรอ เอ้ย ฮึบ โดนนะครับผม โดน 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 เออ เรียบร้อยครับผมจบ โอเค
Winner!
弱いくせに生きがるからよ。
เยี่ยชนะครับผม ฮ่าฮ่า อ่า
正直、あんな親父になんで振り回されてんのかっていうのは、
ก็มาเจอกับ หัวหน้าหน่วยลอบสังหารนะ มาอุ้มแมวนะฮะ
仮にも隊長であるこの俺がだ。
มาเลี้ยงแมวอยู่นะฮะ ซึ่งแบบมันก็ตกใจนะผม อยู่ดีก็โผล่มานะ
だが、そんなことも吹っ飛んじまうような出来事を、
เป็นคนที่แบบดูแข็งๆนะฮะ
俺たちは目の当たりにしちまう。
แบบเยือกเลือดเย็นนะผม แต่ว่ารักแมวนะผม เพราะแมวมันหน้าเหมือนไอ้นั่นอะโลไอ้ ไอ้นั่นอะไอ้ผิวเข้มอะ
貴様ら、私はその
อุ้มแมวอยู่นะ
ちょっと夜市様に会いに。
เออ พี่
なんだ、私が何か悪いことをしているのか。
เออ
それは地方院夜市の変化ではない。
ชื่อโฮอินโรยุฮิจิ ชอบแมว เหมียว เออเจ้า ไอสัตว์ มึงมาอาจ
えい、お前らもう許さぬぞ。
ชิบหายแล้ว
なんでこう、ことがややこしくなるんだ。
อันนี้ก็เบื่อนะฮะ ต้องมาเจออะไรพวกนี้นะฮะ มา ก็มาเริ่มกันเลยครับผม Battle Start อ่ะ ก็มีสามคนให้เลือกนะครับผม ซึ่งผมจะเลือกเป็นเบียร์คุยานะฮะ เลือกเล่นเล่นทุกคนเลยนะครับผม อ่า เบียร์คุยานะมา ต้องมาเจอกับ เอ่อ หัวหน้าหน่วยลอบสังหารนะฮะ
照れ隠しにしては激しいな。
可愛らしいものをめでて何が悪い。 Can you survive? Ready,
ไฟ
fight! セイハああガサンセイハああセイハ
โชทัสซีครับผมโกง เบียร์คุยานี่ขึ้นชื่อเรื่องการโกงอยู่แล้วนะครับผม ไอเรื่องโกงนี่ขอให้บอก
セイハ
見せてやろう。
เซบงซากุระครับผม แล้วก็โชทัสซีนะ โกงสัตว์นะ เลือดเลือดไม่ลด เออ โกงฮะ คิโซยาโคตรโกง
セイハああ
โกงอ่ะ บอกแล้วฮิโซกยะไม่โคตรโกงนะ
せ上がるな。
โกงเกินนะฮะ
Don't give up. Ready?
เพราะนี่ไงผมไม่ค่อยชอบเล่นฮิโซกยะนะ มันมันโกงเกิน แบบมันต่อ combo น้อยฮะ combo ของฮิโซกยะมันน้อยนะ เอ้ย เบียคุยะมันน้อยนะฮะ เพราะแบบมันจะเน้น damage เป็นหลักนะฮะ ฮิโซกยะเนี่ย เอ้ย เอ้ย เบียคุยะนะ
ガサンセイハガサン
อยาก no damage อะ
ガサン
โอเค ไม่ no damage ละ
セイハ
โดนนะผม โคตรแรงฮะ นี่ขนาดหลอดสีฟ้าไม่มีนะฮะ ไป มาฮะ ขอจบสวยๆ ฮึบ ฟัน โอเค เรียบร้อยครับผม
Winner!
つまらぬものを切った。
อ่า โอเค ชนะครับผม
カラクラブラックなどと呼ばれて妙な男に従うのは屈辱の極みだ。だがあの男は次が最後だと言った。
สุดท้ายคือมันต้องมาร่วมแก๊งนะ บอกว่าทำไมกูต้องมาร่วมแก๊งด้วยเว้ยเซิร์ด
できる限り早く終わらせる。
มาบ่นนะ
私の全力をもって。
ไอ้ข้างหลังแม่งชูแบบ เป็นมิสเตอร์ซาตานแห่งโลกบีดนะฮะ ก็มาเจออิจิโกะบังกำลังฝึกบังไคอยู่นะฮะ
へえ、久しいな。
ไอซันเกสึก็ ซันเกสึนะฮะ ลุงซันเกสึ
これはただの修行なんだけど。
กำลังฝึกบังไคอยู่นะฮะ เอ้ย
悪いがこちらにも事情がある。手加減してやるから覚悟を決めろ。
ฮะ มา แม่งบอก กูทำไมกูต้องมาสู้ด้วยไว้เซิร์ด อ่า Battle Start ครับผม มา อ่า ก็มีคนใหม่มาให้เลือกนะครับผม คนนี้แน่นอนครับผม นะ Special Black นะครับผม เป็นสีดำนะ มา ต้องสู้กับอิจิโกะนะครับผม เพื่อให้อิจิโกะมาร่วมแก๊งนะฮะ
カラクラブラック
คารูโรแบ็ก
マイル。
เขินๆนะเวลาพูดเนี่ย
俺と戦うの？
Can you survive? Ready? Fight!
โอ้ เจ็บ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 
ガサンガサン。
ท่าของไอ้นี่จะเน้นการต่อคอมโบนะครับผม แล้วก็การต่อยแบบขึ้นบนเป็นหลัก
甘い
โอ้ย
甘い甘い。
โอเค ผมว่าคอมโบเน้นการต่อคอมโบเป็นหลักนะ มา ท่าของไอ้นี่จะเน้นการต่อคอมโบแล้วก็เน้นความเร็วเป็นหลักนะฮะ
Ready?
ส่วนท่าก็จะมีการจิ้มนะครับผม จิ้มสังหารนะ
季節
แล้วก็
スズメバチ。
จิ้มนะครับผม แล้วก็ปิดฉากด้วย
奥義。
นี่ ไอสัตว์ อะไร กูต่อยเร็วเว้ย
甘い。
甘い。
เฮ้ย
甘い。
ปึ๊บปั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 ๊บแล้วก็
甘い。せいはっ。
เอ้ยไม่โดนครับผม มา
No escape.
ตัวนี้เล่นค่อนข้างยากนะผมแต่ว่าถ้าเกิดเล่นชินแล้วเนี่ยมันจะเก่งมากเลยตัวนี้
Ready?
แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดการต่อคอมโบแบบเร็วๆนะฮะ
甘い。
โดน
Break up.
โอเคชนะครับผม
Winner! 無様だな。
อ่า
よくやってくれた
อ่านี่ขอผมขอเร่งเสียงนะฮะ
お礼に君たちを
ไอ้พวกนี้ก็มาเที่ยวนะฮะ
リゾートに招待しようではないか。
แบบ มาพักนะครับผมที่งอ อ๋อไอสัตว์เรนจิมาแช่บ่อน้ำร้อนนะฮะโอ้อย่างเท่อะเรนจิเรนจินี่ถ้าเกิดปล่อยผมในเท่นะ อ๋อฮิอ่าฮิโซกยะมาเล่นสกีนะฮะโอ้มึงจะชิลไปไหน โคตรชิลอ่ะเอาที่พี่สบายใจแล้วกันนะ อ๋อ อ่าฮะ ส่วนเบียร์คุยามาเล่นกีฬาก้มและแทงนะ กีฬาในร่มนะฮะก้มและแทงสนุกเกอร์อย่าคิดลึก ส่วน ไอหัวหน้าหน่วยรอบสังหารก็มาเล่นปลาปลาลูกดอกนะฮะ เพื่อชิงของรางวัลนะครับผม ฮ่อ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 อ๋ออย่างเท่ ไอสัตว์อิจิโกะกับ ไอ้นี่ก็มาต้องมาทำความสะอาดนะ เอ็นนะผม โคตรชิวอ่ะ อ่าสองพันพีครับผม mission complete ครับผม ก็หมดแล้วนะในเรื่องเสริม ก็หมดไปกับแค่นี้นะฮะ หมดแล้ว อ่า ก็จบไปกับในเรื่องของทั้งหมดนะครับผมในเรื่องทั้งหมดของ Bleach Heart The Soul จบหมดแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วที่จะเล่นแล้วนะครับผมนอกจาก Review ตัวละครซึ่งผมขอไม่ Review นะครับผม ผมขอทบยอดไป Review นู่นน่ะภาคเจ็ดนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามหรือถ้ามันไส้ก็ลืมคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผม โอเค ขอบคุณมากจริงๆ ที่ดูตั้งแต่ part หนึ่งจนถึง part สุดท้ายนะ part นี้ part สุดท้ายจริงๆแล้ว โอเค ก็นะ ลาก่อนนะผม Bleach Heart The Soul ภาคสาม เดี๋ยวเจอกันใน Bleach Heart The Soul ภาคสี่ครับผม